สวัสดีครับทุกคนครับผม Min Sathaporn นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟนครลำปาง นะครับ วันที่ 29 ธันวาคม 2566 ครับ ซึ่งตอนนี้เวลา 20:12 น.นะครับ ขบวนรถที่กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีนครลำปางตอนนี้เป็น ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 10 นะครับ ก็เป็น ขบวนรถโดยสารที่ หรูที่สุดในบรรดารถโดยสารของรฟท.นะครับ วันนี้ทำขบวนมาด้วย QSY 5241 นะครับ 5241 คันแรกก็จะเป็นตู้นั่ง ตู้นอนปรับอากาศชั้น 1 นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตู้นั่งและนอนปรับอากาศชั้น 2 ทั้งขบวนนะครับเป็นรถ CNR ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นขบวนที่ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วก็มีดราม่านะครับในเรื่องของ หลักเกณฑ์การจองตั๋วล่วงหน้าโดยคำนวณตามระยะทางนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปทดลองคำนวณหาร้อยละของระยะทางรวมทั้ง วันในการจองตั๋วล่วงหน้าไว้นะครับตามลิงก์ด้านบนนี้นะครับไปรับชมกันได้นะครับ ผมได้ ทดลองคำนวณ ตามหลักเกณฑ์ที่ประกาศของรฟท.นะครับตอนนี้รถจอดในชานชาลาที่ 1จอดสนิทแล้วนะครับ
โปรดทราบที่สถานีนครลำปาง
ครับวันนี้ QSY 5241 นะครับ ทำขบวนด่วนพิเศษอุตราวิถี ในวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ครับ ครับและในตอนนี้เวลา 20:17 น.ตามกำหนดเวลานะครับ ก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 10 อุตราวิถี จากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีนครลำปางครับ ก็ขบวนรถเที่ยวนี้นะครับก็ อย่างที่บอกครับเป็นขบวนรถโดยสารที่ หรูที่สุดในบรรดารถโดยสารที่ให้บริการประจำทุกวันนะครับ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง ขบวนรถเที่ยวนี้นะครับในแต่ละวันนั้นจะออกเดินทางจาก สถานีเชียงใหม่เวลา 18 นาฬิกานะครับแล้วก็ จะมาถึงนครลำปางเวลา 20:12 น.
จากนั้นเวลา 20:17 น.ก็จะออกจากสถานีนครลำปาง นะครับ แล้วก็จะไปถึงสถานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ในเวลา 6:50 น.ของวันรุ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้รถไฟขบวนนี้เป็นขบวน รองสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วจะเป็นขบวนสุดท้ายนะครับของแต่ละวันนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นขบวนรองสุดท้ายเนื่องจากว่า เดี๋ยวจะมีขบวนสุดท้ายซึ่งเป็นรถ ด่วนพิเศษช่วยการโดยสาร ในช่วงปีใหม่ 2567 นะครับให้บริการ เป็นขบวนถัดไปนะครับ ครับทุกคนครับและสำหรับขบวนต่อมานะครับซึ่งเป็นขบวนสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ 29 ธันวาคม 2566 ก็คือรถด่วนพิเศษขบวนที่ 6 ซึ่งเป็นรถช่วยการโดยสารนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นะครับวันนี้ทำขบวนมาด้วย QSY 5249 นะครับ แล้วก็สำหรับริ้วขบวนนะครับ3คันแรกก็จะเป็นรถปรับอากาศนั่งชั้นที่2นะครับ และที่เหลือก็จะเป็นรถนั่งและนอนปรับอากาศชั้นที่2นะครับซึ่งจะเป็นรถ JR West สีขาวคาดแดงทั้งขบวนนะครับ ส่วนคันสุดท้ายนั้นจะเป็นรถไฟฟ้ากำลังนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 20:57 น.นะครับขบวนรถก็กำลังเข้าสู่สถานี นครลำปางนะครับซึ่ง ขบวนรถเที่ยวนี้นะครับในวันนี้ออกจากเชียงใหม่มาเมื่อเวลา 18:55 น.และจะไปถึงที่สถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในเวลา 7:35 น.ครับ
โปรดทราบได้เวลารถด่วนพิเศษขบวนที่ 6 ออกสถานีนครลำปาง รถที่นี้เมื่อออกสถานีนครลำปางไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีเด่นชัย สถานีศิลาอาสน์สถานีพิษณุโลกเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ
ครับทุกคนครับและในตอนนี้เวลา 21:07 น.นะครับก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 6 นะครับ ออกจากสถานีนครลำปางนะครับและก็คาดว่าจะไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในเวลา 7:35 น.ของวันพรุ่งนี้ 30 ธันวาคม 2566 นะครับจากนั้นในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะครับก็จะทำขบวน เที่ยวขึ้นนะครับเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 5 ช่วยการโดยสารเทศกาลปีใหม่ 2567 นะครับ เดินทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีเชียงใหม่นะครับ ก็จะออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์ใน เวลาประมาณ 19:45 น.และคาดว่าจะถึง
สถานีเชียงใหม่ในเวลา
8:10 น.นะครับจากนั้น ในวันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 ก็จะทำขบวนเที่ยวกลับนะครับเป็น ขบวนด่วนพิเศษขบวนที่ 6 ออกจากสถานีเชียงใหม่ 18:55 น.และจะไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในเวลา 7:35 น.นะครับ